ค่ะไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ รับบทเป็นดีดี้ค่ะ ดีดี้เป็นคนยังไง ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทาปากแดงแล้วก็แต่งตัวเหวี่ยงตาจิกวีดว้าตลอด คือจริงๆแล้วเนี่ย character ตัวนี้คือเป็นแฟนสมัยที่ก็คือแฟนที่เรียนเมืองนอกกับพระเอกมาด้วยกัน แล้วพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยพระเอกอยู่ดีก็ต้องโดนแต่งงาน แล้วเราก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้รู้เรื่องว่าเขาจะต้องแต่งงาน โดยที่มีคุณย่าเป็นคนสั่ง เราก็แบบมันเป็นเรื่องที่ ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณย่าสั่ง เราก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าแบบว่าชาวีก็บอกว่าถ้าคุณรักผมอะให้คุณรอเราก็เราก็รออะไรเงี้ยโดยการที่ระหว่างทางเราก็สกัดสกัดแบบว่านางเอกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ฝากละครน้ำตากามเทพด้วยนะคะ ก็ดราม่าน้ำตาเล็ดแน่นอนนะคะ ทุกตัวละครคือ มันจัดจ้านมากๆอะอย่างตัวดีดี้อย่างเงี้ยถ้าทำความเข้าใจมันเออจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แล้วมันก็เป็น pattern ละครจริงๆว่า ก็เขาเป็นแฟนกันมาก่อน จริงๆอะนางเอกมาที่หลังทำไมไม่มีใครมองนางเอกว่าเป็นตัวร้ายบ้างอะเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ชินตาชินหูอะไรทุกอย่างแต่แบบ มันตลกอะอยากให้ดูกันค่ะ